กระทรวงยุติธรรมเอ้า รถอะไรมาครับทุกคน เอานี่ก็คือบรรยากาศยามบ่ายครับ มีอะไรที่ บ้านที่เกิดเหตุเราไปดูกันฮะ
ก็อัปเดตสถานการณ์ให้ ท่านประมาณนี้นะครับ
อ๋อมีผู้ใหญ่บ้านอยู่ มีผู้ใหญ่บ้านอยู่คุยกับทาง น่าจะเป็นหน่วยราชการมาเนาะ
โอเค เราก็ รออัปเดตไปครับว่า
ไปกินข้าวมา กินก๋วยเตี๋ยวมาเมื่อกี้ เอาใครมาเลยพี่เนี่ย
กระทรวงยุติธรรม
กระทรวงยุติธรรม กระทรวงยุติธรรมมากับผู้ใหญ่บ้านนะ ตอนนี้กำลังคุยกันอยู่นะ ดูไปก่อนครับมันมองกันอยู่ในบ้านนะ
ซอยไหนเลย
เป็นเจ้าหน้าที่จากกระทรวงยุติธรรมนะครับลงพื้นที่
อ๋อขาตั้งโต๊ะขาอะไรโต๊ะกลมมาหรอ
สถานพินิจเลย
เป็นสถานพินิจพี่อ๋อสถานพินิจ
นั่นแหละก็ต้องมีทำส่งสถาน
ขาเป็นเดียวทำอะไรได้
อ๋อเขาลงมาที่บ้านที่เกิดเหตุเนาะ เป็นสถานพินิจนะครับ
เอ้ยกุญแจแล้วก็นี่แล้วก็อยู่ตรงบ้านเด็กหายกุญแจลืมอยู่บ้านเธอต้องโทรที่หมวยแหละ เอาด่วนมาล่ะ เอากุญแจนี่แล้วก็อยู่กับเจ้าที่เคยทำมันอยู่บ้านเด็กหายอยู่ไงเจ๊กุญแจลืมไปบ้านไม่ได้มา เธอจะเอาเมื่อไหร่ล่ะ พรุ่งนี้ เย็นนี้เหรอ ไม่ทันแล้วนี่เจ้าที่กระทรวงมานี่ ให้เราที่ได้หมดเมื่อกี้เอาอะไรอยู่ในห้องแหละ จ้ะพอดีลืมมาว่าจะมาคืนกับมาลืม จะเอา
ก็คุย ตอนนี้คุยอยู่กับใครกันนะเจ้าที่ เจ้าที่คุยอยู่กับใครอ่ะ
ก็เจ้าหน้าที่นั่นแหละ
อ๋อ
ก็ผู้ใหญ่นะ เจ้าหน้าที่3 คนนั่นแหละแต่ลุงคนนี้มาใหม่น่าจะเป็นหมอมั้ง
อืม
โอ้ยจอนนี่เนื้อกลับไปแล้วเนี่ยอยู่
อ๋อยังครับพอดีไปกินก๋วยเตี๋ยวมาครับ
ว่าเนื้อกลับไปแล้วพอดีเมื่อเช้าไปประชุมยาเสพติดที่อำเภอมาก็เลยไม่ได้เข้ามา
อ๋อครับผมครับผม
คือแบบ มันไม่เลี้ยงดู มันพ่อเนี่ย ทางสาย
ตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านก็ถามจอนนี่กลับนึกคิดว่ากลับบ้านแล้วนะ ครับจอนนี่ก็ว่าจะกลับอยู่ฮะ แต่ก็เปลี่ยนใจก่อนเนาะยังไม่กลับนะ เมื่อเช้าก็เก็บข้าวเก็บของจะกลับนะแต่ก็เปลี่ยนใจ ก่อนไม่กลับนะ ผู้ใหญ่บ้านก็ตกใจคิดว่าจอนนี่กลับบ้านแล้วเลยร้องถามใช่ไหมเมื่อกี้
เพราะว่าจะกลับเมื่อคืน
ว่าจะกลับเมื่อคืน
คิดแล้วคิด มาก็เลยนอนคิดแล้วก็เลย ไม่กลับ
คิดไปคิดมาก็เลยไม่กลับ อ๋อแสดงว่าโทรหาผู้ใหญ่สิเมื่อกี้บอกว่าจะกลับบ้าน
ไม่ได้โทร
อ๋อผู้ใหญ่ทำไมผู้ใหญ่รู้ว่าเราจะกลับบ้าน คิดว่ากลับบ้านอ้าวจอนนี่ยังอยู่คิดว่ากลับบ้านแล้ว
แกก็คงดูในไลฟ์สดเมื่อคืนนี่แหละมั้ง
อ๋อเหรอ
คงจะดูนั่นแหละ
อ๋อ เออ
เพราะแกก็รู้จักช่องผมอยู่
อ๋อ ครับ
ก็ นั่นแหละ ขี้เกียจพูดมันจะยาว
ครับตกลงไม่กลับเนาะยังอยู่ต่อ
เลยยังหรอก
ทำไมถึงจะกลับบ้านล่ะมีอะไรเหรอทำไมจะกลับไปจังเลย
ไม่มีอะไรหรอกแค่ เหนื่อยเฉย
อ๋อ
เหนื่อยใจ
อ๋อเหนื่อยใจเนาะ
แค่นั้นเอง
ไปทำอะไรไว้หรือเปล่า
ไม่ได้ทำอะไร
ในหมู่บ้านเนี่ยผู้ใหญ่บ้านรับรู้อยู่นะทำอะไรอยู่เนาะ
รับรู้สิ ก็คุยกันบ่อยกับผู้ใหญ่บ้าน
อ๋อ ก็ถือว่าอยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่บ้านเนาะ
ก็ต้องแบบนั้นอยู่แล้วแต่คนที่ไม่รู้เอาไปพูดก็ ไม่เป็นไร
อืม อ้าวนี่ครับ
ผมยังจะบอกผู้ใหญ่เลยว่า ผมบอกแกไปเรื่อยๆว่าถ้าใครจะเปิดช่องผู้ใหญ่ประกาศก็ยังได้เลยผมก็ยังบอกแกอยู่
อ๋อเหรอ
ว่าช่อง YouTube อ่ะ
อ๋อมีประเด็นเรื่องช่อง YouTube ว่าตอนนี้ไปเปิดช่อง YouTube ให้ชาวบ้านนี่เหรอ
พี่อะพูดใส่ประเด็นใช่ไหมนี่
ฮะ
พอแล้วอย่าไปพูดใส่ประเด็นนะ พูดไปพูดแต่ไม่แต่นี่เลยเนี่ยถ้าไม่จะมาพูดใส่ประเด็นผมไม่ใช่คือผมเคยบอกผู้ใหญ่ไว้ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะเปิดช่อง YouTube อะก็ปรึกษาผมได้นะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อรับปรึกษา
ปรึกษาผมได้ ผมสามารถเปิดให้ได้อะไรให้ความรู้ตรงนี้ได้เผื่อแบบอยากจะมี
อ๋อ
รายได้เสริมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็แค่นั้นเอง
อ๋อก็ไม่มีอะไรเนาะ
ประมาณนั้น อย่าไปใส่ประเด็นนะ
ฮะ
อย่าไปใส่ประเด็นนะ
ใส่ว่าไง
เอา บอกว่าอย่าไปใส่ไม่ใช่บอกว่าใส่ว่าไง
โอ้ก็ถามพี่ก็ไม่รู้พี่ก็ถามดู
พี่พูดแบบขึ้นเสียงแบบตกใจแบบโอ้โหตื่นเต้นอะไรพี่เป็นแผนนี่เป็นแผนนี่ผมรู้ทัน ไม่ได้กินผมหรอกผมรู้
โอ้ฉลาดนะเนี่ย จะอ่อยซะหน่อย
ผมรู้ทันทุกคน
โอ้ฉลาดฉลาด เอ้าผู้ใหญ่บ้านเนี่ยครับนำเจ้าที่จาก กลุ่มพินิจเนาะ มาบ้านนะครับมาบ้านที่เกิดเหตุกำลังเว้ากันอยู่ในบ้านเนาะ
เอาจริงๆนะก็ประเด็นกลับบ้านนี่
อยากได้จริง
ฮะ
ประเด็นกลับบ้านนี่คือจะเอาทุกคนเลย
ไม่เขามีอันนี้อยู่ เขามีประเด็นของเขาอยู่แต่เราไม่รู้
อะไร
ยังเลยถามไง
ประเด็นอะไรพี่ดอน
ไม่มีหรอกมานาก็พูดไปอย่างนั้นแหละใส่ความผมไปอย่างนั้นแหละ
จริงนะแกนี่ปั่นจริงๆเลย
ไม่เคยมีเรื่องกับชาวบ้าน
ไม่ได้ปั่นเลย ไม่ได้ปั่นจริงๆ
ไม่เคยมีเรื่องกับชาวบ้าน
ผมไม่รู้ผมก็ถามไปนั่นแหละเนาะเห็นผู้ใหญ่บ้านถาม เอ้านี่ครับเจ้าที่พินิจ กำลังพูดคุยเนาะ กับทางผู้ใหญ่บ้าน อันนี้คือบรรยากาศวันนี้ครับขอบคุณสำหรับคลิปนี้